ก่อนที่ครูจะไปอยู่เนี่ย บ้านหน่อยเนี่ย มีแต่ป่าทั้งนั้นเลย
อุ้ยตาย จริงเหรอเนี่ย
ใช่ครับ ครูต้องเอารถไถมาดุนน้องนี้ก็ได้ยินได้เห็น
ดุลอะไร
มาทาง
ถาง
ภาษาเมืองการ
เอารถไถมาถาง
ใช้ถางหมดไป20,000 กว่าบาท
มาดุลมาดุลนะ
ถางหมดมือหน่อยก็เห็น ถางหมดไปหมื่นกว่าบาท นอกจากนี้ตุ๊กแกเต็มบ้านเลย
อุ้ยตายแล้ว
ตุ๊กแกเยอะมากเลยครับในบ้าน แล้วไข่ตุ๊กแกเนี่ยก็ยังอยู่ข้างๆฝานะเยอะแยะ แล้วผมก็ไม่กล้าฆ่ามันเพราะเรากลัวบาป
โถสงสารตุ๊กแก
ก็สงสาร
โถพ่อตุ๊กแกของฉัน
เพราะสงสารเขาไม่ใช่สงสารหรอกมันกลัวบาปก็เลยไม่ได้ทำ
ตุ๊กแกรักแป้งมาก
และนี่คือภาพที่กำลังปรับปรุงไปหมื่นกว่าบาทนะครับ แล้วก็
นี่หมื่นกว่าบาทได้ขนาดนี้เลยเหรอ
รถแถวบ้านนอกรถไผ่เขาคิดเป็นวัน
จริงป่ะ
เสร็จเรียบร้อยเนี่ย พอทำเสร็จเรียบร้อยอยู่ไปอยู่มาฟ้าถล่มฟ้าหน้าบ้านถล่ม ผมก็ทำให้ฟรีเลย ของเพื่อนเนี่ยนี่6-7,000 บาทเหมือนกัน เนี่ยทำให้หมดนี่ลมพัดฟ้าถล่ม
ก็เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาทำ
ผมก็บอกน้องว่าหน่อยฟ้าถล่มแล้วนะ เพราะว่าหน่อยบอกเราไม่ทำให้เธอหรอกเธอทำเองเราคิดค่าเช่าไม่แพงเราบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวเราทำให้เราไม่เอาเงินเธอเราก็ทำให้เลย 6,000
6,000 นะ
6,000 กว่า 6,500 บอก
แล้วไงต่อครับ
พอทำเสร็จเรียบร้อยอ้าวหลังคาตรงนี้ฝนตกมาเพราะดูหลังคาแรกก่อนนะครับ
เอาหลังคาแรกเขาบอกหลังคาแรกมา
หลังคา ลงรถ หลังคาลงรถ
หลังคาโรงรถทีมงาน
รูโบ
อุ้ยตาย
เพราะตรงนั้นผมก็เทปูนให้หมดอีก 3,000 ทำหลังคาหมดไปอีก 6,000 เป็น 9,000 ให้บ้านของเพื่อนเนี่ยมีสิ่งดีๆเพราะรับปากเพื่อนมาแล้ว
นี่
ทำโรงรถให้เลย แล้วบอกเขาด้วยนะ ว่าโรงรถเนี่ยเราทำให้เพราะเรารักเธอรักบ้านเธออยากทำให้บ้านของเธอดี
นี่เพื่อนญาติครูเขานั่งขำกันหมดเลยนะ
อ้าว
เขานั่งขำเขานั่งยิ้มสยะยิ้มกันหมดเลยนะ
จากนั้น อ ยู่ไปอยู่มา
นี่ไม่ได้ปั่นนะเนี่ยเขาสยะยิ้มจริงๆ
อยู่ไปอยู่มาฝ้าในข้างในห้องคาราโอเกะถล่มอีก
อุ้ยตาย
เพราะหลังคามันบ้านหน่อยอ่ะ มันเหมือนแบบตอนที่ถมบ้านอ่ะตอนที่ทำอ่ะ เหมือนถมดินไม่แน่นอ่ะ อยู่มาหลังคาก็รั่วตรงฝ้า
คือ